ในทวิตหมอด็อกเสียงค่อนข้างแตกบางคนชอบบางคนไม่โอเคเขาบอกอยากให้ TFT ใช้ skill จากสิ่งที่เราหาเจอหมายถึงใครบอกนะ mod เนี่ยเหรอเราว่า <laughs> TFT มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วไม่ใช่เหรอเขาอยากให้มันเป็นแต่ TFT มันไม่เคยเป็นอย่างนั้นนี่ใช่ไหม TFT มันคือการจัดการ resource จนกว่าเราจะได้ meta ปะมันไม่ใช่แบบเราเอาหินมาสร้างหอกอะมันเหมือนเราใช้ซ่อมไปก่อนเรื่อยๆจนหาเงินซื้อหอกได้แล้วเราใช้หอก TFT ไม่ได้แบบเราเอาหินสร้างหินขูดหินแล้วแบบใช้หินนั้นให้เป็นหอกเลยมันไม่ใช่อย่างนั้นอยู่แล้วถ้า dev พูดอย่างนั้นผมว่าแม่งแปลกมากเลยนะแปลว่าเขามอง TFT เป็นคนละเกมกับผมมันเนี่ยถ้าจะให้เล่นสิ่งที่หาเจอช่วยทำให้ไอ้สิ่งที่หาเจอมันเล่นได้ทุกอย่างเออจริงคือถ้าอยากให้เล่นแบบทุกอย่างที่หาเจอได้แบบเล่นใช้ skill เล่นสิ่งที่มีอ่ะก็ช่วยทำให้ทุกอย่างมันเล่นได้จริงหน่อยเถอะไอ้เหี้ยมันเล่นไม่ได้เว้ยแบบพอมันไม่ได้แล้วจะให้ผมไปยังไงมันก็ต้องมา force deck เล่นอยู่ดีมันพูดในสิ่งที่เป็น ideal แต่มันรู้หรือเปล่าว่ามันทำไม่ได้อะนึกออกไหมคือผมเข้าใจมาตลอดว่า dev มันรู้ว่ามันทำไม่ได้นะแต่ถ้ามันพูดอย่างนั้นคือหรือมันคิดว่ามันทำได้จริงวะเริ่มสงสัยแล้วนะเนี่ย